สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูมุกนะคะ และ
พี่องศา
น้องเบอร์รี่นะคะ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะพี่องศา
มาเก็บขยะกันครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราพาน้องๆชั้นอนุบาล2นะคะ มาช่วยกันเก็บขยะบริเวณรอบๆสนามเด็กเล่นกันค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย
ไปกันเลย
ขอให้เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนให้สะอาดและทิ้งขยะลงในถังด้วยนะคะ บ๊ายบาย